ใครเป็นคนตั้งอ่ะหมูทอดแรดน้อยตั้งเองอ่ะเจ้าของร้านใช่ไหม
อายุยังน้อยอยู่เลย
เก่งเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
วัยรุ่นสร้างตัว
นี่อายุยังไม่เยอะนะเนี่ย20 กว่า มีร้านเป็นของตัวเอง
ทอดก็ทอดเองทำเอง
ทอดก็ทอดเอง โอ้
แล้วพี่เอาไปลง TikTok หรือว่าไปยังไง
ทุกช่องทาง
ใช่
แม่ค้าสดนะ
ไม่สุด
อ๋อ
ไม่เหลือหรอกใครรอเหรอ
มีลูกแล้วอ่า
เขา สมัยนี้ก็จองตั้งแต่อะไรนะอนุบาล
ก็อะไรด้วย
ตั้งแต่อนุบาลแล้ว ชิ้นใหญ่เลยเนาะ
หนูสับชิ้นเล็กไม่ได้มันยุ่ยค่ะ
อ๋อมันยุ่ยอืมอืม
เออเออ เนี่ยดูทุกคนโอ้โหกรอบๆ อืม
โอ้ทุกคน
มันพี่ชื่อช่องอะไร
เดี๋ยว
เรียบร้อย
อ๋อเสร็จแล้ว ชุดที่สอง
ของช่อง